กำลังมาแรงมากๆในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
มาไหม
เลขหกมาจริงฮะหกสามครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ SURINTV ครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดเลขหน้าปก มหาลาภกันนะอ้าวหลายคนนะเปิดทั้งเล่มวันนี้เปิดทั้งเล่มหน้าปกนะเอ้านี่ฮะ
เปิดทั้งเล่ม
เลขอะไรครับ สามกับแปดนะสามกับแปดมาหนึ่งตัว นะสามกับแปดมาหนึ่งตัวเอ๊ะแปด จะมาไหมเนาะ แปดสองสองแปดจะมาหรือเปล่างวดนี้แต่
อืม
มีหลายคนโดยเฉพาะอาจารย์กอบกุล บอกว่าสองอยู่ล่าง อ่ะเดี๋ยวไปดู
งวดนี้เขาบอกว่าสองดัง
สองดังแล้วก็สาม เขาบอกว่าอยู่บนหลายคนบอกว่าอยู่บนอ่ะเดี๋ยวไปศึกษาในเล่มนี้ไปพร้อมกันครับ หนึ่งยังคงยืนหนึ่งอยู่สำหรับเลขหน้าปกนะครับก็ตามกันต่อไปนะสามกับแปด นะมาหนึ่งตัวหรืออาจจะมาคู่ไม่รู้นะอ่ะในส่วนของคู่วินเขาจับให้นะฮะดูก็แล้วกันนะจะชอบหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสาม จับให้คู่กับสองเป็นสาม สองนะฮะสามจับคู่กับห้าเป็นสาม ห้า สามจับคู่กับเก้าเป็นสาม เก้านะอ่ะส่วนแปด แปด ศูนย์ แปด หก แปด เก้านะครับแล้วทีนี้มาดูในส่วนของสามตัวนะ สอง สาม แปด เฮ้เราก็ตามตามกันอยู่นะตรงกับเลขช่างตูนเติมโชคเนาะสาม แปด แปด สามเนี่ยนะอ่ะสาม เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า หก สอง แปด นะอ่ะเดี๋ยวไปดูในเล่มกันนะว่ามีอะไรกันยังไงกันบ้างนะอ่ะเดี๋ยวไปดูในเล่มกันอ่ะเปิดไปทีละหน้านะครับเดี๋ยววันนี้รีวิวมหาลาภให้ดูกันว่าในแต่ละหน้าในแต่ละคอลัมน์มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะอ่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในส่วนของรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่ะในส่วนของเลขท้ายสองตัวหรือว่าเลขล่างมีอะไรกันบ้างก็ดูกันเอานะครับการวางเลขปักหลักคือการถูกตรงๆไม่ต้องกลับตัวถือเป็นลายแทงแห่งสมบัติซึ่งงวดไหนผิดงวดถัดไปจะไม่ผิดซ้ำนะโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนอ่ะไปกันต่อนะฮะภายในเล่มมหาลาภนะครับ อ่ะก็มีเรื่องราวจิปาถะนะเรื่องราวของการพยากรณ์เรื่องราวของศาสตร์ลี้ลับเรื่องราวของเกี่ยวกับตัวเลขเด็ดแนวทางต่างๆแล้วก็พระเครื่องต่างๆนะอ่ะ
เอ้า อืม
รอบนี้เขาวางในส่วนของฟ้าประธานนะเป็นคอลัมนิสต์ อันดับแรกๆนะอ่ะฟ้าประธานตัวเต็งคือเลขสองนะตัวรองคือเลขหกสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ เข้าท่าเข้าทางเหมือนกันเหมือนอาจารย์กอบกุลว่าสองมันอยู่ล่างนะ สองมันอยู่ล่างมันจะจริงหรือเปล่ามันต้องรอพิสูจน์ในส่วนของวันที่สิบหกพฤศจิกายนแล้วก็อีกหลายคนหลายท่านบอกว่าสามมันอาจจะอยู่บนโอ้แต่ถ้ามันมาลักษณะพี่น้องก็น่าสนใจนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นดูในตัวที่วงกลมตัวทึบนะเป็นตัวเจาะตัวเน้นสองเจ็ด สองสาม สองแปด สองเก้าก็ไปลุ้นบนลุ้นล่างนะครับสำหรับตัวเต็งนะเต็งสองอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของรองหกประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างหก สามนะหก เจ็ด หก แปด หก เก้านะก็แล้วแต่ชอบนะงวดนี้มีติดสามมีติดสองไว้กำไรชีวิตนะอ่ะทีนี้เลขคัมภีร์หวยนะครับเลขเด่นโอ้โหมาสุดๆมาแรงจริงๆในวินาทีนี้คือ เลขสามนะรองคือเลขสองนะอ่ะเลขเด่นคือสามอันดับหนึ่งเลยนะใครจะว่าติดดับติดอะไรก็แล้วแต่ติดเลขจับกินอะไรก็แล้วแต่สำหรับเลขแปดนะครับยังคงเชื่อมั่นยังคงเดินทางกันต่อไปแล้วก็ตรงกับแนวคิดแนวทางของช่างตูนด้วยนะครับสามแปดครับ ตัวเจาะตัวเน้นตัวตึงนะฮะสามศูนย์ครับตัวเจาะครับสามหกครับเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้ครับสำหรับงวดนี้ติดสามไว้นะอาจจะมาคู่จริงหรือไม่อย่างไรครับสามแปด สามศูนย์ สามหกมีให้เห็นครับแต่ว่าตัวรองก็น่าสนใจนะสามเก้า สามห้าเนี่ยอย่างสามห้าเนี่ยตรงกับอาจารย์แม่ดลภาที่คิดว่า สามเนี่ยมา สาม สามสูตรห้านี่มาสามสูตรก็เลยเป็นสามห้านะอ่ะเป็นตัวรองแต่ว่าโดดเด่นแนวคิดแนวทางของอาจารย์แม่ดลภาแล้วก็สามหนึ่งนะอ่ะก็ไปลุ้นบนลุ้นล่างเอาในส่วนของสอง นะสอง สอง แปด สอง ศูนย์ สอง หกตัวเจาะตัวเน้นนะครับสอง เก้า สอง ห้า สอง หนึ่งเป็นตัวรองอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ สามตัวคู่ใจ เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหถ้ามาอย่างนี้ ช่างตูนแตกสามตัวนะฮะแล้วก็ เลขคัมภีร์หวยแตกสามตัวนะฮะ ช่างตูนบอก หลักร้อยคือเลขเก้าใช่ไหมฮะแล้วก็สามแปดนะครับเก้า สาม แปดโอ้โหตรงกับช่างตูนคิดนะครับ มีลุ้นเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สอง แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า สอง หก เหมือนกันในส่วนของสามตัวคู่ใจในส่วนของตัวรองนะครับเก้า สาม เก้า เก้า สาม ห้า เก้า สาม ห้ามาในทางของอาจารย์แม่ดลภานะครับเก้า สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สอง หนึ่งเอาทีนี้ดูโคตรรวยกันแล้วกันจะเป็นยังไงแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ตามอ่ะไปกันต่อฮะคุณตุ๊กกี้ครับฟ้าประทานงวดที่แล้ว ผลงาน หกสาม แสดงว่าตัวเต็งมาจริงนะ เอาแล้วหกไปอยู่ล่างใช่ไหมงวดนี้อาจารย์กอบกุลบอกว่าสองมันอยู่ล่างมันจะจริงหรือเปล่าต้องรอผลนะ อ่ะสองอะไรนะสำหรับ
นี่ก็สองนี่ก็สอง
แนวทาง อ่ะเต็งสอง เต็งสองเต็งสองทั้งเลขคัมภีร์หวยทั้งฟ้าประทานสองชนนะ อ่ะ ไปกันต่อนะฮะ แนวคิดแนวทางครับ เรื่องราวเดี๋ยวไปดูมหาเลขธงชัยกันนิดนึง นะแล้วก็ดู อีกคอลัมน์หนึ่งที่น่าสนใจโอ้มาแล้ว อ่ะก่อนอื่นไปเลขผีบอกก่อน
อ่า
ผีหลอกคนหรือคนจะหลอกผีนะครับน่าสนใจนะฮะ สามตัวน่าสนใจนะฮะศูนย์ห้าสามเนี่ย ศูนย์ห้าสามนะฮะน่าสนใจนะฮะ สามหกเจ็ดเลขผีบอกงวดนี้ เป็นตัวเลขที่เรามีในลอตเตอรี่ด้วยคือสามห้าห้าสาม นะสามหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดไม่แน่นะฮะ เลขผีบอกงวดนี้อาจจะ ทำให้หลายคนกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนก็เป็นไปได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูฮะ หน้าต่อไปครับคุณตุ๊กกี้ครับ อ่ะมหาเลขธงชัยชัดเจนครับ มหาเลขธงชัยสวยสุด คือเลขศูนย์ เหมือนงวดที่แล้วนะเลขเหมือนงวดที่แล้วครับสวยสุดคือเลขศูนย์ รองคือเลขหนึ่ง นะอ่ะทีนี้มาดูฮะศูนย์อะไรหนึ่งอะไรครับชัดเจนครับ ตัวเจาะตัวเน้นนะฮะศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่อันนี้สวยสุดนะ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่อ่ะทีนี้มาดูเลขรองครับ คือหนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่อ่ะมาดูตัวกันก็น่าสนใจนะเลขเก้า เก้าสาม เก้าสอง เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ครับมหาเลขธงชัยครับ ผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไงฮะคุณตุ๊กกี้ ขอดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยฮะ ในส่วนของมหาธงชัย ผลงานเข้าตาประชาชนหรือไม่อย่างไร นะเดี๋ยวมาดูเลขสองตัวมาตัวเนี่ยอ่ะศูนย์กับเก้าใช่ไหมฮะ
อืม
อ่ะศูนย์กับเก้ามาอยู่นะฮะเก้า เก้าหนีไปอยู่หลักร้อยงวดที่แล้วก็ถือว่าได้อยู่นะครับ
มันก็ไม่เคยพลาดนะเลขนี้นะ
ไม่เคยพลาดเนาะอืม
แทบจะไม่เคยพลาด
สวยสุดกระรองนะอ่ะทีนี้เจ้าพ่อมหาลาภนะโอ้โห วางห้าเป็นตัวเด่น ตัวรองคือแปดกับสอง นะชุดสามตัวนะประกอบไปด้วยหนึ่งแปดสอง หกหนึ่งแปด หกแปดเก้า สองห้าหก ห้าแปดเจ็ด ห้าศูนย์แปดชุดสามตัวอ่ะทีนี้มาดูชุดสองตัวลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับมีห้าเก้า ห้าหก ห้าสี่ ห้าสองนะห้าสองก็ไปตรงกับสมเด็จองค์ประถม ที่กำลังเก็บงานนะก่อนที่จะมีพิธีพุทธาภิเษกต่อไปนะสมเด็จองค์ปฐมองค์ที่ห้าสิบสององค์ที่ห้าสิบสองประดิษฐานณ สมาคมอัสดินนะองค์ที่ห้าสิบสองนะอ้าวแปดสิบเก้า แปดสิบหก แปดสิบเอ็ด แปดสิบนะฮะก็แล้วแต่ชอบนะฮะสองแปด สองห้า สองสี่ สองสาม อ่ะเจ้าพ่อมหาลาภอ่ะงวดที่แล้วโอ้โหมาเต็มนะ อ่ะชม ผลงาน
ตึ๊ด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 
งวดที่แล้วนะหนึ่งพฤศจิกายนหกสามเต็มดอกเต็มลำนะใครตามมีโชคครับเจ้าพ่อมหาลาภกำลังเดินดีนะ ปลายปีแบบนี้ นะเอาไปกันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับ ต่อไป จะเป็นเรื่องราวจะเป็นคอลัมน์ใดนั้น เดี๋ยวเปิดไปทีละหน้าทีละหน้า นะครับ ในเล่มก็จะมีเรื่องราวของการจุดธูปของหวยเลขเด็ดเปิดทางโชคลาภด้วยนะอยากรู้เคล็ดลับก็ไปหาอ่านกันตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปทั่วประเทศนะเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวของพระเครื่องเมืองสยามก็เยอะพอสมควร นะฮะอ่ะเปิดทีละหน้าให้คุณผู้ชมได้ดูอ้าวเลขเหล็กไหล
อันนี้ก็น่าสนใจนะ
เลขเหล็กไหลเนี่ยกำลังมาแรงแซงทางโค้งนะครับ อ้าวเพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์แล้วล่ะแจ่มสุดคือเลขสาม อ่ะคุณผู้ชมครับพิมพ์มาเลขสามก็แล้วกันนะก็พยายามสรุปว่างวดนี้สาม มันจะมาจริงไหมแล้วงวดนี้ เลขเหล็กไหลมีโอกาสแตกสามตัวนะพี่น้องประชาชน ถ้าคุณผู้ชมศึกษา แนวทาง SURINTV จริงๆ ใครกันบ้าง อาจารย์แม่ดลภาใช่ไหมที่ให้เก้าสามห้าแล้วใครบ้างที่ให้เก้าสามห้าใครบ้างที่ให้สามห้า อ่ะก็ดูกันดีๆก็แล้วกัน นะฮะอ่ะแจ่มสุดคือเลขสามรองคือเลขสองอาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะฮะ คอลัมน์นี้ นะพุทธคุณเลขเหล็กไหลอาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ไม่ว่าจะเป็นสามซึ่งเราคาดคะเนว่าสามจะอยู่ที่บน ซึ่งเราคาดคะเนว่าสองน่าจะอยู่ที่ล่างนะเอาเจาะประเด็นเลยฮะสามหก สามห้า สามสี่ สามเจ็ดสวยงามนะสามหก สามห้า สามสี่ สามเจ็ดสวยงามนะจัวเจาะตัวเน้นนะแจ่มสุดคือเลขสามนะอ่ะทีนี้มาดูสองมันมีโอกาสมาล่างนะ สองหก สองห้า สองสี่ สองเจ็ด อย่าว่าแต่มาบนมาล่างเลยมาตรงไหนให้แต่มาเถอะบนล่างขอให้แต่มาเถอะ นะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวกันนะศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด อ้าวสามตัว แตกไม่แตก ต้องรอผลนะถ้ามาจริงต้องขอบคุณ นักคำนวณที่ชื่อว่าอาจารย์บุญหลายอ่ะก็ไปดูผลงานครับปรากฏชัดครับ กำลังมาแรงมากๆในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
นี่ มาไหม
อ้าวหกมาจริงนะแจ่มสุด
นี
แจ่มสุดเลข่เลขหกนะงวดที่แล้วแจ่มสุดเลขหกมาจริงฮะหกสามครับ
นี
นี่มาจริงฮะ
่
เอาละฮะแจ่มสุดงวดนี้เลขสามจะมาจริงหรือมาไม่จริงรอครับ สิบหกพฤศจิกายนนี้รู้เรื่องครับรู้ผลครับ อ่ะไปกันต่อครับ อ่ะฟันธงฮะพี่น้องประชาชนครับ ฟันธงครับสองมาหนึ่ง แปดกับสี่นะแปดเก้าแปดหกแปดห้าสี่แปดสี่ห้าสี่สามรวยรวยรวยฟันธงนะสองมาหนึ่งอ่ะทีนี้มาดูสูตรประสบการณ์ อาจารย์ประสิทธิ์นะ อ่ะโอ้โหให้ห้านะ ห้าคืออะไรครับ สามห้าสี่ แปดสี่สามห้าสี่แปดห้าหกสามอ่ะเลขรองให้หกกับสามนะครับชุดสองตัวบนล่างก็ เป็นยังไงฮะสนใจก็ตามนะไม่สนใจก็ผ่านนะทุกสิ่งทุกอย่างนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ห้าเก้าห้าแปด ห้าหก หกสามหกแปด
อืม
หกเก้าหกหนึ่งหกเจ็ดอ่ะเป็นยังไงตุกกี้งวดที่แล้ว
สองมาหนึ่ง
อ่ะสองมาหนึ่ง
นี่ก็มาอยู่เนาะ
อ่ะมาห้า ใช่ไหมอ่ะสองมาหนึ่งมาห้าแล้วงวดนี้อะไร
ใช่ แปด
แปดกับสี่
อืม
จะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แปดก็บอกก็จับกินแปดค่ะ
นะ อ่ะเขาจับกินเลขแปดบนล่างเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวรู้ครับว่าอาจารย์สนธิจะมาสรุป มันจับกินแปดบนจับกินแปดล่างจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรู้นะ ก็สนุกสนุกนะ อ่ะน่าจะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วใช่ไหมทุกกี้
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าสุดท้ายนะอ่ะมาดูกันกันแบบชัดๆนะอ่ะเส้นทางรวยนะโอ้สามนะ เลขสามนะ เลขสามนะเลขสามนะแต่ไม่รู้ว่าจะจับคู่ถูกหรือเปล่านะสามหนึ่งกับสามแปดนะเลขเหนือเซียนเลขเก้าครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าแปดมีเฮงแน่ๆเอ๊ะจะจริงหรือเปล่าโอ้แต่ว่าเลขพ่อแก่ ชัดเจนละงานนี้ห้าสามสามห้า
อืม
ชัดเจนนะเลขพ่อแก่นะก็ดูกันเอาในส่วนของสามตัวก็ดูกันเอาในส่วนของสองตัวนะเอาเทพสถาพร โอ้โหเทพสถาพรวางพี่น้องแบบนี้น่าสนนะ ให้สองกับเก้าใช่ไหมสองสาม สองเก้าเก้าสองเก้าเจ็ดระวังเบิ้ลคือสองสองนะ สองสี่เจ็ด เก้าหกสามอ้าวรวยรวยรวยถ้ามาจริงก็รวยนะฮะถ้ามาไม่จริงก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะฟันธงยังฟันแปดอยู่นะแปดสองแปดสามแปดเจ็ด แปดสองผมตามทะเบียนรถครับ Fortuner นะแปดสองสองแปดแล้วก็ตามในส่วนของวันพระเจ้าตากด้วยนะเกรงว่าจะมาเร็วก่อนกำหนดยี่สิบแปดธันวาคมทุกๆปีสร้างบุญอุทิศส่วนกุศลให้พระองค์ท่านกันนะฮะอ่ะฟ้าสั่งรวยนะฮะ เป็นยังไงเข้าท่าเข้าทางไหมฟ้าฝั่งรวยจะชอบไหมเลขเจ็ดเอ๊ะแต่ซองเขาก็ให้เจ็ดเหมือนกันเนาะอืมงวดที่แล้วซองให้ไม่เข้างวดนี้ซองมาเลขเจ็ดนะอ่ะลองไปดูว่าเลขที่เขาให้ตรงกับเลขซองหรือไม่อย่างไรไปเปิดดูด้วยนะฮะไปตามคลิปเลขซองด้วยฮะอาจจะนำโชคพาโชคก็ได้สองเจ็ดหก เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเนี่ย เจ็ดมาคู่กับสอง มีโอกาสอยู่นะ อ่ะเจ็ดเก้านะเอาเลขด่วนครับ เลขด่วนหกมาคู่กับสอง หกมาคู่กับห้าหกมาคู่กับเก้ามาแรงคือหกห้าแปดเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าหกห้าแปดต้องรอผลนะครับอ่ะมหารวยเป็นยังไงฮะ สามตัวมาตัวเนี่ยสองแปดสาม สองแปดสามผมคิดว่า สามมีโอกาสมาสองมีโอกาสมา อ่ะสองศูนย์ศูนย์สองก็เข้าท่านะ โดยเฉพาะสามห้าห้าสามเนี่ยเปิดแทง มั่นใจ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแต่ว่าเราซื้อลอตเตอรี่ไว้ละสามห้าเนี่ย สามห้ากับสามแปดเราซื้อไว้แล้วนะถ้ามาก็ยังพอได้มีลุ้นแต่ไอ้ส่วนจะเบิกเงินได้หรือเบิกเงินไม่ได้อันนี้มันอีกเรื่องนึงนะขอบคุณนิตยสารมหาลาภนะฮะมีให้รวยกันเห็นเห็นเน้นกันสุดๆในเล่มนี้นะอ่ะชอบ กดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง SURINTV กันด้วยนะครับอ่ะว่ากันไปนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างย้ำนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน